สวัสดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้วันอาทิตย์เด้อค่ะ สิพามาเก็บหอย เอ้ย สิพามาหาหอยค่ะพ่อบ้านเพิ่นสิมาหาหอย แต่ว่าหอยอันนี้บ่ได้อยู่คาราโอเกะบ่ได้อยู่ในเมืองเด้อ หอยอันนี้อยู่ในน้ำแป๊บนึงค่ะพี่น้อง เฮาสิพาลุย
หยุดเลย
เอออยู่เลย ป้าก็อย่าพูดดิมันก็ มาพี่น้อง เดี๋ยวสิพาไปเบิง มื้อนี้สิพาไปเบิงหอยเด้อ มันสิเป็นแนวใด หอยบ้านเฮาเพิ่นเอิ้นว่าแนวใดค่ะ บ่ได้สิพาลุย โอ้ยหนทางก็ยากแสนลำบาก น้องก็ตกตมตัว น้องไปบ่ได้ โอ้ยน้องก็เบิดงามเลยพี่น้อง แต่งตัวอย่างงาม พาคนมาโจกตมน่ะ
พี่มาพี่
โอ้โหโอ้ยตายแล้ว มันอยู่จังใดล่ะ
มีตัวนึง
พอแล้วพี่น้อง นี่ บ้านเฮาเอื้อนหอยอีหยัง โอ้ยมองมันอยู่เป็นแนวใด
จับเอา
อ๋อมองมันอยู่เป็นแนวนี้ คุณผู้ชมเบิงเด้อ ป๊าดน้องได้มาแล้วหน่วยหนึ่ง
ว่างเขาลง
น้องสิพาลุย น้องสิได้พอส่งหน่วยบ่พี่น้องไม่เป็นกำลังใจให้น้องในเด้อจ้า นี่เด้พี่น้อง พออีกแล้วหน่วยหนึ่ง นี่แม่นี่แม่นี่แม่เพิ่น ครับ นี่เด้ เบิ่งเด้อน้องสิหา หายากอยู่เด้อพี่น้อง เดี๋ยวน้องสิพาเลาะ